ช่วงนี้เริ่มต้นกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจสภ.บางปะกงพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอุปกรณ์ตัดถ่างไปตรวจสอบเหตุรถชนกันบนถนนเทพรัตน์บางนาตราดกิโลเมตรที่ 43 ช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพมหานครหมู่ที่ 2 ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงพบรถกระบะจอดเสียหลักชนแบริเออร์เกาะกลางถนนด้านหน้าพังยุบถึงห้องโดยสารทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในเจ้าหน้าที่เร่งใช้อุปกรณ์ตัดถ่างประมาณ 5 นาทีจึงช่วยคนขับรถออกมาได้ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถพ่วง 22 ล้อจอดอยู่ท้ายรถฝั่งซ้ายถูกชนพังเสียหายคนขับให้การว่าขณะที่กำลังขับรถอยู่เลนกลางพอมาถึงที่เกิดเหตุจู่ๆได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถเข้าใจว่ายางระเบิดพอมองกระจกหลังถึงพบว่ามีรถมาชนท้ายเลยรีบจอดข้างทางแล้วแจ้งกู้ภัยเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากหลับใน